สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูเกมมือถือนะครับที่แบบสมจริงมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบติดตามข่าวสารนะครับผมนะก็จะอาจจะเห็นว่ามันมีเกมหนึ่งนะครับที่แบบว่ามันภาพเหมือนจริงมากๆที่มันมีดราม่าอยู่นะครับแบบว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เกมหรอกอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นเกมจริงๆตอนแรกผมเห็นครั้งแรกก็ไอ้เหี้ยมันเกมจริงเหรอเหมือนมันไปถ่าย footage มาจริงๆแล้วก็มาทำเป็นเกมอะไรอย่างนี้มากกว่านะแต่วันนี้แม่งเป็นเกมจริงๆหรออะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคซึ่งนี่ฮะ โห ดูดิ เชี่ย คือแบบว่ามุมกล้องมันแบบว่ามันทำให้แบบหลอกตามากเลยนะแบบว่าเหมือนจริงมากเลยดูดิมันเหมือนแบบว่าเราไปสำรวจแบบ พื้นที่ร้างอะไรเงี้ยแล้วมีแบบ ผีร้ายหรือ เอส ซี พี อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยทุกคนเหมือนแบบ เราอยู่องค์กรลับเลยสักอย่างอันนี้ก็เป็นแค่แบบเบเอ่อ demo นะครับผมนะว่าแบบว่าการ beta อะไรอย่างเงี้ยมาทดสอบเฉยๆนะครับผมนะเออปล่อยมันให้ทดสอบนะผมไม่รู้ว่าเขาจะทำมาเป็นเกมแนวแบบยิงกันหรือเปล่าหรือว่าจะเอามาแบบว่าทดสอบหรือแบบแนวแบบองค์กรลับอย่างเงี้ยตรวจสอบสัตว์ประหลาดร้ายอย่างเงี้ยเหี้ยผมว่าน่ากลัวนะไอ้เหี้ยตีมเรื่องน่าสนใจมากนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคดูดิ โอ้โหอันนี้ก็เป็นแบบที่ทดสอบยิงเป้านะครับผมนะนี่ก็ดูดิ โอ้โหปืนนี่ก็เป็น เอ เค เอ เค หรือเปล่าวะไม่รู้ เอ เค ดำอ่ะเออ เอ เค เหล็กอ่ะของ พับจี ผมไม่รู้เรียกอะไรเนี่ยประมาณนี้ใส่เก็บเสียงได้ดิทุกคนเชี่ย เดี๋ยวดิมีรอยกระสุนว่าอ่ามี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 โอ้ ดูข้างนอกฮะข้างนอกก็เป็นแบบพื้นที่แบบรกร้างเลยเนี่ยน่าจะเป็นภาพแบบดอกตานะผมว่าน่าจะเป็นภาพ พี เอ็น จี เฉยๆแหละเชื่อผมปะ <laughs> ดูดิ นี่ฮะ เราเดินมาตรงนี้ก็จะมีแบบ เป็นห้องโถงโล่งๆนะครับผมนะหาโหลดได้ตาม Play Store เลยนะเกมนี้ชื่อว่า REC.O.R.D นะก็เขียนเข้าไปเลย ดูดิเชี่ยมันคือแบบมันเป็นแบบตึกร้างอะไรอย่างงี้อันนี้ก็เป็นแบบโดรนนะฮะไว้ให้เราฝึกยิงไม่ได้ฝึกยิงเขาเรียกว่าทดลองระบบยิงนะครับผมนะ เอ่อมันไม่มีปุ่มให้เรายิงอัตโนมัตินะเออมันไม่มีปุ่มให้เรายิงนะมันจะเป็นการยิงอัตโนมัตินะครับผมนะนี่ เห็นปะ เราแค่หันเราแค่หันเป้าให้ตรงมันนะครับผมนะนี่เห็นปะมันให้เราฝึก ทดสอบ นี่นี่นี่ประมาณนี้นี่ นี่ฮะทดสอบดีกว่าว่าจะมี Easter egg ดูดิคือแบบรายละเอียดมันสมจริงมากเลยนะอันนี้คือมันไม่มีภาพให้ปรับนะแบบภาพกากภาพต่ำนะเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เลยทุกคน เฮียยืนกูเดินไปเดินมาจะมีภาพ jump scare กูมั้ยเนี่ย คือแบบว่าบรรยากาศมันได้มากเลยอะแบบว่า ภาพปรับข้างนอกเป็นมืดๆนะแล้วก็แบบหน้าจอแล้วนี่เป็นแบบกล้องอินฟราเรดอะไรอย่างงี้นะเฮียโคตรน่ากลัว ตอนนี้มีห้องแอร์ด้วยไปไหนได้ปะไปที่อื่นได้ปะโดดโดดไม่ได้ หืม โหถ้ามีแบบสัตว์ประหลาดมานี่ผมเชื่อเลยเนี่ย นะเกมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะให้เรามาทดลอง ก่อนเฉยๆนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็นเกมอะไรเกมยิงกัน หรือว่าเกม แนวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะนี่ อืมอืมอืมยิงทดสอบทดสอบ ประมาณนี้ นี่ก็มีเป้ายิงซ้อม มั่วเลยกูมา เอ้า เออ อุ้ยโคตรคม เฮ้ยกระสุนกูสายไป <laughs> มั่วหมดเลยวะ เออ อ่า มีประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ดูข้างบนได้ดูรายละเอียดดิน้อง กู beta game tester น้อง อืม รายละเอียดที่มันแบบสมจริงมากเลยนะ ผมว่ามันด้วยมุมกล้องด้วยแหละ มันเลยแบบว่า ทำให้เหมือนจริงนี่เป็นแบบพื้นเปียก โอ้ ใช่ปะ เออ น่าใช่แบบพื้นเปียกฮะ โอ้ยเหี้ยถ้ามีข้างนอกมีคนเดินนะ แบบ เหมือนเราอยู่ตึกสูงด้วยปะเนี่ย เหมือนเราจะอยู่ตึกสูงด้วยนะ เนี่ย มีเป้าฝึกซ้อมยิงอีกแล้ว ยิงยิงยิง เอ้า เป้านี้ไม่มีรอยกระสุนวะ อ๋อโหมาสองรถโหมาสองนัด <laughs> เออ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเกม เอ่อ REC.O.R.D นะครับผมนะหาโหลดได้ตาม Play Store เลยนะครับผมนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีใน App Store หรือเปล่านะครับผมอันนี้ ดูดิ โอเค ไม่มีแล้วละ เกมไม่มี อี สเตอร์ egg ไม่มีอะไรเลย ไอ้แต่แค่นี้แบบภาพสมจริงมากเลยทุกคน หามุมดิ หามุมก่อน มุมปกคลิป เฮ้ย มุมปกคลิปนี่กำลังดี ดูมีมิติ <laughs> พูดไปเรื่อยกู <laughs> นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ก็แล้วผมจะมาในคลิปหน้านะครับผมบาย